โอเคครับ วันนี้ผมจะมาจัดโปรให้กับลูกค้าที่เรียกร้องเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงคล้ายวันเกิดผมพอดีนะครับ ผมก็เลยจัดโปรไปเลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหานะฮะ ลดสูงสุดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถพับได้นะครับ รถขนาดเล็กนะฮะ รถแม่บ้านและก็รถเสือภูเขาและก็แม่และเด็กนะ จัดไปเลยทุกคันมีประกันทุกคันนะฮะ ก็วันนี้รถทางร้านจริงๆนะครับยังไงท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามหรือทักมาได้เลยครับ วันนี้ทางร้าน บี บี เค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Back it up like a Tonka.